ว้าวเวียงป่าเป้าฝนตกแล้ว โอ้โห สะใจมากเลยล่ะ ฝนตกแล้วมันจะได้เย็นสดชื่นชื่นใจ เพราะว่ามันเย็น มันร้อนมานานนะฝนไม่ตก
เบา
ร้อนมานานมากเลยล่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว
ฮ้อนขนาด
โอ้โหตกหนักซะด้วยสินะครับบนถนนหมายเลข1118นะครับถนนสายเชียงใหม่เชียงราย บริเวณอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ฝนตกหนักมากเลย ว้าว ตกหนักจริงครับหนักจริงครับผม ขับควบเลนนะ อยู่เลนไหนก็ไม่อยู่นะ
เอาหมอนของแป้งค่ะ
ซ้ายก็ไม่อยู่ขวาก็ไม่อยู่ นี่ครับดูนะครับมืดขนาดไหนครับดูครับ ตอนนี้เพิ่งจะ 4:30 นะครับ 4 โมงเย็น 4:30 อยู่
มืด
มืดมากเลยทีเดียวนะครับ ต้องเปิดไฟรถทุกคันต้องเปิดไฟหน้านะครับ
<laughs>
รถทุกคันต้องเปิดไฟหน้าครับขณะนี้เวลา 16:30 น.มันมืดถึงขนาดว่ารถต้องเปิดไฟหน้านะครับ โอ้โหแรงมากเลยล่ะครับ แรงมากเลย ตกหนักมากครับ หนักจริงหนักจริง ว้าว
แต่ลมไม่มีนะ
แต่ไม่มีลม
โอเคเลยเยี่ยม
ลมไม่มีแต่ตกหนัก
ลมอย่างเดียวพอ
มาเร็ว วันนี้เขาเป็นผู้ประสบภัยเนี่ยเองก็
อ่าฮะ
เบา
โอ้โหหนักจริงหนักจริง หนักแท้ๆโอ้โห สนุกหนานกันเลยทีเดียวนะครับมันอั้นมานานแล้วเวียงป่าเป้าฝนไม่ตกมานานแล้ว วันนี้จัดเต็มครับวันนี้เขาจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มเลยวันนี้ โอ้โห สุดๆไปเลยครับผม เวียงป่าเป้าฝนไม่ตกมานานแล้ว ร้อนมากเลยแล้วหมอกควันก็เยอะมากแล้วครับ วันนี้ครับหมอกควันจะได้สลายตัวไป แล้วก็สลายความร้อนด้วยเนาะ สลายความร้อนด้วย สลายหมอกด้วยครับ
โอ้ยแล้ว
ยกขึ้นแบบวิว
ผู้ประสบภัยเนี่ย
ยกขึ้นครับยก
วิวขึ้นหน่อย
สลายความร้อนนะครับแล้วก็สลายหมอกควันที่ในอากาศนะครับ ด้วยสายฝน ที่ตกมาอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับ ตกหนักหน่วงมากเลยล่ะ แต่ดีที่ไม่มีลมนะมีแต่ฝนอย่างเดียวลมไม่มีดีมากเลย มีแต่ฝนตกแต่ลมไม่มานับว่าเป็นสิ่งที่ แหลมมากครับ เป็นสิ่งที่แหลมมาก
ยายเห็นนิดเดียวถึงแล้ว
เยี่ยมมากเลย
ไปเข้า ถนน หลวงชนบท
โอ้มีลม รู้สึกว่าจะลมเริ่มมาแล้วเนาะเนาะ
ไปเข้าถนน
ลมเริ่มมาแล้วนะ เห็นไหม ลมเริ่มมาแล้วเห็นไหม
ต้องมาลงอ่ะ
โอ้ว้าวลมแรงเหมือนกันนะดูดิเมื่อกี้อุตส่าห์พูดว่าไม่มีลมนะ โอ้ ว้าว อุตส่าห์บอกว่าไม่มีลมนะครับลมมาได้
โอ้
โอ้ลมแรงมากเลยดูดิดูเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้โห ว้าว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 
เบา โบนิ่ง
โอ้ลมแรงมากเลย ลมแรงมาก ยายา อุตส่าห์ชมเมื่อกี้ว่าไม่มีลมนะ ชมแป๊บเดียวเองอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้
ตกอย่างเดียว
ชมว่าไม่มีลมเมื่อกี้เนี่ย ชมได้ไม่นานมาแล้ว โอ้โห
ฟ้าแม่เป็นนั่นน่ะ
เกาะเกาะนี่เลยวิว